สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เจ้านางก็พามาเบิ่งเพิ่นตึกปลาเนาะ ตึกจะดุงน้ำแห้งหั่นน่ะ น้ำแห้งเด้อเหอะหน้ามองอันน้ำท่วมนี่ละ แล้วก็มาเบิ่งตึกสะดุ้งเอาปลาพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ อันนี้น่ะเป็น เป็นเหือหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเหือหน้าที่อันเฮาดำหว่านข้าวเสร็จแล้วก็น้ำมาท่วมแล้วก็ตาย ข้าวก็ตาย แล้วบัดนี้พอน้ำลดพี่น้อง เฮาก็มาตมา มาตึกเอาปลา มาตึกเอาปลาไปกินกับข้าวคือเก่า เบิ่งแหน่พู้นน่ะ เหือนี้แฮ่งเต็กพี่น้อง อันวัชพืชมันก็เกิด พอข้าวตายวัชพืชก็เกิด มีทั้งผักบงผักตบ แหนน้ำ ธรรมชาติ ก็พามายืนลุ้นนำกันเนาะ ยืนลุ้นว่าสิหมานอยู่บ่ซั้นเดะ ตามที่จริงแล้วนี่น่ะหมานพี่น้องหมานกูมื้อ แต่ว่าตอนนี้มันก็เยอะแลงเยอะบ่ายมาแล้วเนาะ ปลาก็สิถือแต่ถือช่วงเช้ากับช่วงแลง อืม เช้าๆหว่างตีห้า ตีห้าไปหาแปดเก้าโมงเช้านี่หาปลาก็สิถือพี่น้อง หลังจากนั้นก็สิงด ก็สิมาถืออีบางหนึ่งก็พู้นละ ประมาณห้าโมงแลงเนาะ สี่ห้าโมงแลง แต่ว่าตอนนี้ก็ อันนี้คือเฮางานอดิเรกพี่น้องออกกำลังกายไปพร้อมยกยอเนาะ ได้ไม่ได้เฮาก็มักเด้ ลุ้น บัดใดบัดบ่ได้เฮาก็แฮปปี้พี่น้อง ไม่ได้มาผู้เดียวเด้อพี่น้องมาหลายคนแต่ว่าอยู่คนละหม้อง อยู่อยู่คนละหม้อง มองทางน้ำไหลนั่นล่ะ ทาทางน้ำไหลลงแบบนี้เนาะ จะคือนาเนาะ ก็ไหลแห้งเติบพี่น้อง อันนี้น่ะมันแห้งลงแล้วตามที่จริงมันถึงฝั่งเด้อ ฝั่งพี่น้องเห็นบ่ อันนี้น่ะมันแห้งลงหลายเติบเห็นบ่นี่ มันก็สิไหลลงไปพุ่นละโห้ยอยู่ทางพุ่น แล้วก็สิมีอีกทางพุ่นอีกพู้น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 เพิ่นยกมือแพ้แว้อยู่ทางพุ่น ทางพุ่นเพิ่นก็ตึกคือกันพี่น้อง ตึกคือกันเนาะ หาอยู่หากินนี่ล่ะ ตามธรรมชาติบ้านเฮาพุ่นน่ะ ทางพุ่นเพิ่นก็ตึกคือกัน เออ เอาเก็บภาพบรรยากาศไปให้เบิ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันด่างนี้นี่จะดุ้งด่างนี่ที่หงายปังงางอยู่นี่น่ะนี่ เจ้าของเพิ่นมากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาใหม่รอบค่ำเพิ่นว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้ปลาก็งดแล้ว ถือแหน่ไม่ถือแหน่ เจ้านาง เจ้านางก็เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ หาอยู่หากินเนาะ วิถีชีวิตบ้านๆพี่น้อง ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนี่แหละเนาะ ยามเฮาว่างๆเฮาก็มาตึกพอได้แรงได้ง่าย แบบว่าถามว่าปลามันตัวใหญ่บ่ ตัวไม่ได้ใหญ่เด้อพี่น้อง ปลาขาวนี่ล่ะ แต่ว่าก็ไปหมกกินแล้วมันก็แซ่บ หมกตอนนี้ถือแล้วพี่น้องพามาเบิ่งพามาเบิ่งพี่น้องนี่เห็นบ่นี่เฮ้ยเบิ่งบาดนี่บาดตรงๆเลยพี่น้องบาดตรงๆจนว่าได้ตักเอาพี่น้องเบิ่งแน่บาดตรงๆเลยเห็นบ่ยามมายามยามมาก็มาเป็นหมู่แบบนี้แล้วพี่น้อง เทจ้วกลงไปซื้อกระยังเลยจ้วกไปซื้อกระยังเลยพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อผลงานเนาะมีได้แม่นว่าเออยกบัตรเลิกก็มีได้ไม่ได้ได้เบิ่งผลผลงานเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่นี่เติบหนึ่งพุ่นเด้อปู่อันนี้คือผลงานเด้อพี่น้องพุ่นน่ะเอาใบตองปิดไว้เด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิเต้นออกเนาะหั่นน่ะอืมเจ้านางก็สิย่อให้เบิ่งจักหน่อยนี่ก็คือผลงานเนาะย่อหึงหลายเพิ่นก็สิตายเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มักอยู่ในน้ำคือกันกว่าเฮาสิได้มา อืมกว่า
เป็นปลาร้าเลย
อืมมันก็สิเป็นได้เอ็ดปลาแดะมันก็สิมกมีแซ่บแต่มันสิเน่าก่อนเอาเฮาลุ้นอยู่นี่อุ้ยบอนมาแล้วอิงบอนมาแล้วเด้อน่าจะดุงนะ
โอ้มันมีห้าวบอนออก
เอออิงมีเข้าอีหลีติหันเดตัวบักใหญ่นึงเห็นบอนมาแล้วหั่นนั่นพี่น้องเห็นบ่เพิ่นบอนตัวเดียวเพิ่นก็สิมีตัวเดียวได้บอนหมู่เพิ่นก็สิเป็นฟดฟดฟดมาเพิ่นก็สิมีเป็นหมู่มาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่แหละอืม
สะดุ้งค่ะ
ตัวหนึ่งก็เก็บเล็กผสมน้อยตื่มกันเนาะพี่น้องเนาะ
ปลาคำคอง
เบิ่งแหน่พี่น้อง
ก็มันไปฮ้องเอาหมูมันมาสิ
หลัง หลังก็สู้ฟ้าหน้าก็สู้แดดเถอะเด้อพี่น้อง <laughs> หลังสู้ฟ้าหน้าสู้แดดเออไม่ได้เป็นธรรมดาเด้อพี่น้องทำมาหากินนี่ก็ได้เบิ่งพุ่นน่ะชมบรรยากาศสวยงามเนาะท้องฟ้าก็งามเจ้านางก็มีเวลามายกน้ำเพิ่นพี่น้องได้พอกินอยู่บัดไม่ถือก็เลยมาหาหมู่มาหาหมู่โอ้คิดได้ว่าเอาคลิปจักหน่อยกันนะ
โยอีกแล้วนี่
จะคลิปให้พี่น้องเอาลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องยกอีแล้ว
โอ้โห
ยกอีแล้วยกอีแล้วยกอีแล้วลุ้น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 พี่น้อง
ได้แต่ปลาครับของ
ลุ้นโอ้ยได้ห้อย
มาแล้ว
ได้ปลาขาบคองพี่น้องมีปลาขาบคองถือคุณนะ
ว่ามันลงมาหัก
อืมปลาขาบคอง
กระดงกระดิ่งไปละ
ตัวใหญ่เติบเนาะปลาขับคองนี่ก็แซ่บเด้พี่น้องเอาไปตากแดดแล้วก็มาตำป่นซื้อพริกซื้อหอมจังหน่อยก็
ย่อดูหลังนี้ก่อนนะ
ปั้นข้าวก็ จำเปะจำเปะ
ย่อดูหลังนี้ก่อนนะ
แซ่บ พี่น้องเอาเพิ่นมีสองจะดุ้งพี่น้องเพิ่นผู้เดียวเด้อตัวน้อยๆนี่เพิ่นมีสองเด้อเอาลุ้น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 ดังนี้
ไม่มี
ให้บอกโอ้ไม่มีอะไรเพราะตรงนั้นน่ะมันเป็นน้ำไหลเนาะพี่น้องเนาะ
กันปลาไว้
เออมันเป็นน้ำไหลตรงนั้นน่ะมันก็สิมีค่อยถือกันเลยเนาะ นี่ ตัวนี้น้อยหนึ่งพี่น้องแต่ว่าไซส์สองเด้อ ไซส์สองจะรุงเด้อ เราเก็บภาพบรรยากาศ
โอ้ยปลามาทำให้เขา
มาฝากเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศสวยๆ ฝากนะคะ
ปลาไม่นิ่มเลย ซิ่ว
ลุ้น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 
ปลาเค็ง เอาเดี๋ยวจะ โอ้ยอุ้มบังหนึ่ง
เอาพี่น้องเอาเบิ่งบาทนี้แล้วก็เจ้านางก็สิได้จบคลิปพอเท่านี้เด้อโอ้ยถือถือถือพี่น้องถือพุ่นนะพี่น้องแล้วพุ่นนะพุ่นนะถือถือพี่น้องโอ้ยเบิ่งนี่เบิ่งนี่ โอ้ยปะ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 ปาดพี่น้องเบิ่งนี่ถือถือถือบังนี่ บังปิดคลิปบังปิดคลิปพี่น้อง บังนี้บังปิดคลิปบังปิดคลิปเบิ่งนี่
มีปลาขยงด้วย
เออย่ามมากก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเทจวากลงไป สึกกะตะเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้กะ เจ้านางกะโอ้ยเออพี่น้องได้ ผู้ที่เอ็ดงานไทยอยู่ทางกงทางไกลเนาะผู้ที่เคยตึกจะดุงเนาะบ้านเฮาเพิ่นก็คือสิคิดฮอดได้นี่เนาะ โอ้ยอย่ามาตึกจะดุงเด้เพิ่นก็สิว่าแบบนั้นได้เนาะ ม่วนม่วนพี่น้องธรรมชาติเนาะหาอยู่หากินตามประสาบ้านเฮาเนาะ มีน้อยก็กินน้อยมีหลายก็กินหลาย เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง ไม่ต้องไปแข่งขันพี่เลยกับเพื่อเนาะ คลิปนี้เจ้านางก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อฝากไว้จะคลิปนะเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเข้ามาเบิ่งก็ ช่วยอัน ซับสไครบ์ใบมะกรูดเธอเจ้านางนะเด้อขอบคุณหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ